สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีมื้อนี้เมนูยำหยาบครับปากหนามทอด พริกไทยกระเทียม กระเทียมพริกไทยครับชูรสครับพริกป่นครับน้ำมันหอยครับ ใบมะกรูดครับพริกแห้งครับ อืม อืมข้าวเหนียวเนี่ยนะ สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับมื้อนี้เมนูยำหยาบครับปากหนามทอดนึ่งเขาก็มันหยาบครับ ต้องฝนมีดก่อนครับ ตั้งแต่หั่นก็หยาบไปเลยครับไปทอดถึงเขาต้องหั่น บางๆ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรครับเวลาทอดมันยังหยำง่ายแล้วก็อย่าทอดกรอบมากให้มันมีความเหนียว แล้วก็มี กลิ่นอายของซี้นงัวครับ นี่ครับ ปากหนามห่อกิโลนึงครับเนี่ยหั่นเบิ้ง เบิ้งกัน อันนี้เพิ่นว่าปากหนามงัวหน่อยไปนะมันสิ สิงัวหน่อยงัวง่ายก็หยาบคือเก่านะครับ นี่หั่นบางๆครับ ถ้าทอดเวลายำยังยำง่าย มีดมัดครบนะครับหั่นไปหั่นมารับอีก หั่นหั่นปากน้ำเนี่ยต้องรับฤดู มัดคมไว้ขนาด หั่นแล้วนะครับบานต่อไปก็สิเอาไปขัวก่อนครับขัวแล้วเฮายังหมักอันนี้คือสูตรอีสานบ้านหนองฮีครับ พริกไทยครับ กระเทียม ต่อไปเฮาก็สิมาหมักครับบัดนี้ มาเบิ่งว่า สูตรหมักเฮาใส่หยังแหน่ ก่อนอื่นเลยครับกระเทียมพริกไทยครับที่เฮาตำมังหันครับตามด้วยครับผงชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายขันบ่ใส่จิบใส่ไฟโยนกินรส โอ้ใส่หลายดี อยากบ่แซ่บครับพริกป่นครับต่อไปพริกป่นเด้อนี่ เพื่อสีสันที่สวยงามให้มันแดงใจไว้ตอนนี้พริกป่นตำเองครับมันสิออกเหลืองๆครับ สีอาจจะบ่สวยแต่ว่าเผ็ดต่อไปครับน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยเพิ่มรสชาติ ตามด้วย ซอส ฝาเขียวครับอันนี้ขาดบ่ได้ครับ คูคั่วอีสานครับเนี่ยทุกเมนูก็ต้องได้ใส่ครับซอสฝาเขียวเนาะ เดี๋ยวก็คลุกเข้าใส่กันครับบาดนี้โอ้ย อันนี้ผมว่าลังคนว่าบ่ต้องทอดหรอกกินได้เลยครับว่าว่าหั่นขัวมาแล้วครับ ผู้ใด <laughs> ขัวกับบ่ได้สุกผู้ใดต้องทอดครับ หัวบ่ตายครับลดตัวหนึ่ง มาอย่างครับบ่ต้องทอดเอามาคลุกไหม อืม หอมครับหอมไม่ดีนะ เอาเนื้อแล้วครับ มักทิ้งไว้จักหน่อยเนาะมานี่เอาเอาก็สิมา ทำการทอดครับปลาครับวันนี้สิทอดได้บัตรแต่ว่าน้ำมันครับ น้ำมันขวดละเจ็ดสิบบาทแพงกว่าน้ำมันเบนซินอีกครับโอ้น้ำมันพืชเนาะขอบคุณขอบคุณ กินผู้เดียว มาลงเลยครับ หอมมาแล้วครับเออขนาดหัวจะโล่งเลยเนี่ย ต่อไปก็ ใบมะกรูดครับ พริกแห้งครับ อ่าได้แล้วครับบาน ปิด หอมใบมะกรูดครับหอมใบมะกรูด หลังจากที่เฮาทอดแล้วที่ดีก็สิมาซิมเนาะครับเบิ่งหน้าตาครับ หลายคนคือสิเห็นแล้ว นี่ครับ ซิมก็ต้องมีที่เข้ากันก็คือเอ่อซอสมะเขือเทศเนาะนี่ซอสมะเขือเทศครับครับอันนี้ผมจะมาซิมให้เบิ่งครับคำแรกครับ อันนี้เอาเปรี้ยวๆก่อนนะครับ อืม หอมครับหอม มีกลิ่นอายของงัว มีกลิ่นอายของกระเทียมพริกไทยพริกป่นนิดๆหอม ต่อไป ถึงมาลองกินครับ เอ่อเนี่ยใบมะกรูด กับลังคนนี่ครับพริกแห้งทอดลังคนหนึ่งตั๊กแตนทอดนะครับ นี่บดจิ้มแจ่วเลยครับนี่นี่บดท่านจิ้มแจ่ว อืม กรอบด้วยนะ สำหรับคน มักเผ็ดครับ อืมต้องตั๊กแตนทอดเบิ่งเฮียครับ อืม อันนี้ผมว่าที่เด็ดสุดสำหรับคนมักเผ็ดต่อไป กับเอ่อ ซอสมะเขือเทศ อืมตัวยครับนี่ครับ อืม อันนี้ก็แซ่บแบบสไตล์ฝรั่งครับ คันฝรั่งมากินเนาะ มันจะตั้งชื่อวางไหนเมื่อสเต็กยังบ่ฮู้ ตัวดีแน่ๆสร้างภาพอยากกินนะครับเอา สร้างภาพ ท้ายเป็นน้ำลาย นั่งเรียกเรียกครับโอ้ จะอยู่วางไหนเอาแต่บ่ได้ให้กัน เมนูนี่นี่แซ่บดีครับแต่ว่า อ่ะลองลองเนี่ยเอา เดี๋ยวถือว่ากินบ่ครบเดี๋ยว อืมมันถึงกรอบครับ นี่ครับปากน้ำปากน้ำอยู่ส่วนไหนดีอยู่ส่วนของ ของลิ้นเนาะครับคางลิ้นคางลิ้น เมนูนี่ครับ กินง่ามเท่ากันเลยกินความมือง่ามปั้นกับข้าวเหนียว กับแจ่วบอง อันเดียวจบครับ อืม เดี๋ยวผมเดี๋ยวเบิ้งเฮียเนี่ยผมจะตั๊กแตนอีกอันนึง เนี่ย ตั๊กแตนทอด ตามด้วย ใบมะกรูดทอด ตามด้วยแก้วอันนี้ครบสูตรครับเนี่ยสูตรชุดไหน อืม เมนูเนี่ย หากินได้อยู่อีสานหนองฮีเรื่องสูตรเนี่ยสูตรอีสานหนองฮี ทางอื่นเฮ็ดจังไดก็เดี๋ยวลองมาบอกกันเบิ่งว่า มันต่างกันอย่างไรแต่ว่าที่แน่ๆครับ ทางภาพหิวแล้วครับ ทรงทรงทรง <laughs> หลายคนว่าเป็นอย่างคือล้วนก่อน อันนี้สิอธิบายตรงนี้เลยก็คือ ขันเฮาหมักเลย ขันเฮาบ่ล้วนก่อนไอ้พวกไอ้เศษเนื้อเศษหยังนะครับมันก็สิเฮ็ดให้ไหม้ เวลาไปทอดกับเปลืองน้ำมันนำแล้วก็เฮ็ดให้ไหม้ สีมันก็สิบ่งามสีมันก็สิดำนะครับคันเฮาล้วนแล้วเอาเศษเนื้ออิหยังที่มันติดอยู่ที่มันตกค้างอยู่มันก็สิหลุดออกก่อน มันเฮ็ดให้ สีสันมันสิงามเวลาเราทอดแล้วก็ มันบ่มีหม่องไหม้นะครับ แล้วก็บ่เปลืองน้ำมันพร้อมครับ อืม อืมข้าวเหนียวเนี่ยนะ อันนี้ครับ นะครับ ผมว่าข้าวเหนียวกล้องหนึ่งครับอันนี้เนี่ย พอดีกันครับ คำหนึ่งครับ ครับคลิปนี้ ไปก่อนครับเดี๋ยวพอกันไหมครับสวัสดีครับ